ส่วนนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านได้เห็นมุมมองในมิติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติเรื่องของการท่องเที่ยว แน่นอนนะคะ Ignite Tourism Thailand การที่เราจะทำให้ทุกๆเมืองในประเทศไทย เป็นเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวที่สามารถเที่ยวได้แบบ 365 วัน วันนี้ท่านเพิ่งได้รับโจทย์จากท่านรัฐมนตรี เราต้องเห็น One Map Tourism ก็คือว่าเราต้องมองภาพเดียวกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่สามารถที่จะแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่าของตัวเองได้ในเรื่องของการท่องเที่ยว สิ่งที่จะตอบโจทย์และทำให้ทุกๆเมืองเป็นเมืองน่าเที่ยว และตอบโจทย์ได้ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นั่นหมายถึงบุคลากรและคนที่อยู่ในพื้นที่วันนี้ก็ต้องขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของความร่วมมือนะคะ ที่จะผลักดันในเรื่องของเมืองรองก็คือเมือง Uttaradit ให้เป็นเมืองที่น่าลองและเป็นเมืองน่าเที่ยวที่เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเมืองน่าเที่ยวอีกหลายๆเมืองในการที่จะยกระดับประเทศไทยไปสู่การเป็น preferred destination ทำรายได้ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตามที่นโยบายของรัฐบาลตั้งไว้ไม่ง่ายนะคะ แต่ถ้าเราได้บุคลากรแบบคนใน Uttaradit แบบนี้ แน่นอนค่ะ 3.5 ล้านล้านก็คงจะไม่ไกลเกินเอื้อม และจำนวนนักท่องเที่ยว 36.7 ล้าน และการเดินทางท่องเที่ยวของผู้เยี่ยมเยียน 120 ล้าน 220 ล้านคนครั้ง น่าจะประสบความสำเร็จขอบคุณมากแล้วขอให้กิจกรรมและงานในวันนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ค่ะท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เวลาต่อไปครับถึงเวลาการเปิดงานอย่างเหมาะสมณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ